สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลคาราบาวครับอังกฤษระหว่างฮอตแนมฮอตสเปอร์พบกับเบรนท์ฟอร์ดราคาต่อรองก็เปิดมาที่สเปอร์ต่อหนึ่งลูกนะครับคาราบาวครับอังกฤษรอบรองชนะเลิศฮอตแนมฮอตสเปอร์เตรียมเปิดสนามฮอตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเบรนท์ฟอร์ดโดยเจ้าบ้านสเปอร์ภายใต้การนำทีมของโจเซ่มูรินโญ่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนทีมพอสมควรนะครับหลังจากที่เพิ่งจะพาทีมนั้นกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งในลีกได้สำเร็จด้วยการเอาชนะลีดยูไนเต็ดมาได้ทำให้ผลงานตลอดสามเกมหลังสุดนั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครนะครับส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดภายใต้การนำทีมของโทมัสแฟรงค์คุณภาพลีกที่พวกเขานั้นอยู่เป็นรองอยู่แล้วนะครับแต่ทว่าผลงานก็ยังเป็นอาวุธสำคัญเอาไว้ข่มคู่แข่งซึ่งเกมที่แล้วในเกมลีกเนี่ยก็เป็นการเก็บชัยมาได้เหนือบอร์นมัธทำให้ตลอด สิบหก เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครนะครับดูแล้วเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดเข้ารอบมาไกลแล้วก็จริงแต่เกมนี้คู่แข่งของพวกเขานั้นก็ยังมีคุณภาพทีมที่เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะแพ้ยากมาก็ตามแต่ก็ไม่น่าจะต้านทานเจ้าถิ่นไหวหรอกน่าจะมาไกลสุดเพียงแค่รอบนี้เท่านั้นแหละครับสำหรับทีมเยือนทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยฮอตแนมฮอตสเปอร์สกอร์ที่คาดฮอตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านตบเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน